ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โศกนาฏกรรมของไวเทนเบเยอร์ และคนโง่เขลาแห่งไวเทนเบเยอร์ นักรบออกผู้ทรงเกียรติทั้งสองคน พวกเขาควรรู้จุดยืนของตัวเอง เจ้าชายเล็กเตอร์ แซ็กซอน โศกนาฏกรรมของไวเทนเบเยอร์ ณ เมืองไวท์ เมืองหลวงของจักรวรรดิ เจ้าชายเล็กเตอร์ แซ็กซอน ผู้ที่มีความสำคัญสูงสุดในจักรวรรดิกล่าวว่า ผู้โง่เขลาแห่งไวเทนเบเยอร์ ควรรู้จุดยืนของตนเอง นี่หมายความว่าจักรวรรดิคิดที่จะตัดขาดปัญหาที่เกิดขึ้น วันเลอร์ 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 วันเลอร์จงเจริญ ทุกคนกำลังต้อนรับเจ้านะ พูดกับพวกเขาหน่อยสิ จากคนธรรมดา ฉันได้เดินทางและผ่านเรื่องราวมากมาย ในที่สุดฉันก็มาถึงจุดนี้ได้แล้ว ถึงแม้ฉันจะโกงไปบ้าง แต่ที่สำคัญก็คือ ฉันมาถึงจุดนี้แล้ว เหล่าพลเมืองของไวเทนเบเยอร์ จากตรงนี้ไปทุกอย่างจะเริ่มต้นที่นี่ ไปกันเลย <laughs> เขาดูมีความสุขแปลกๆนะ วันเลอร์สเตฟวันเลอร์ ผู้กอบกู้ไวเทนเบเยอร์ ได้ภายใน2 วัน ชนแก้ว เอาละเอาละทุกคน พวกคุณเองก็ทำงานหนักกันมาตลอด2 วันที่ผ่านมา หยุดพูดจาน่าเบื่อได้แล้ว พระเอกของเรามีธุระต้องทำไม่ใช่เหรอ หมายความว่ายังไงนะ ฮะ ขอโทษ ไม่เป็นไร ไอ้สารเลวนั่น นั่งลงเถอะ ข้าแค่อยากจะคุยกับเจ้า ตกลง ถ้าคิดดูดีๆแล้ว เจ้านี่สุดยอดจริงๆเลย เจ้ามักจะฝ่าฟันสถานการณ์ต่างๆ ด้วยวิธีที่คาดไม่ถึงเสมอ ไม่เลย มันก็แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นเอง ทั้งฟิลิปในตอนนั้น และก็เมื่อวานนี้ด้วย ฉันไม่ใช่คนที่สมควรได้รับคำชมแบบนั้น อย่าดูถูกตัวเองเลย การใช้ประโยชน์จากแนวโน้มของประชาชน และพิชิตใจพวกเขาในคราวเดียว ที่สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ ก็เพราะเจ้าคือวัลเลอร์สเตวัลเลอร์ ทำมาถึงขนาดนี้แล้ว มั่นใจในตัวเองหน่อยสิ ฉันคิดว่าเธอคงไม่ชอบวิธีการแบบนี้ ฉันประหลาดใจมากเลยนะ วันเพอร์กิส ถูกต้องแล้ว เพราะนั่นคือสิ่งที่วันเลอร์สเตวันเลอร์ทำ ข้าสามารถเชื่อเขาได้ ถึงแบบนั้นวัลเลอร์ เมื่อไหร่เจ้าจะเรียกข้าด้วยชื่อจริงสักทีล่ะ เออ พอมาคิดดูแล้ว ฉันเรียกเธอว่าวันเพอร์กิสมาตลอดเลยนี่วะ จะ ชาวเทีย ข้าไม่ค่อยชินเลย ที่มีคนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวมาเรียกข้าด้วยชื่อแบบนั้น งั้นฉันเรียกเป็นวันเพอร์กิสเหมือนเดิมนะ ไม่ ไม่เป็นไร พอได้แล้ว คาริโอเน่ ทำไมในวันแบบนี้ท่านถึงไม่เรียกข้าล่ะ ท่านใจร้ายเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวก่อนสิ เธอมาที่นี่ได้ยังไง นั่นมัน ข้าพาเธอมาเอง หลังจากที่ได้ยินว่าเราจะมาหาเจ้า นางก็ดีใจออกนอกหน้าเลย หยุดนะ ใครฟะนั่นน่ะ ที่ค่ายของเพชรสมุทร เกิดอะไรขึ้น ท่านครับ เราแย่แล้ว ฮะ อะไรนะ เฮ้ย ยายแก่บ้า กล้าดียังไงถึงได้มากินลูกน้องของข้าหมดเลย ขอโทษด้วยนะ ลูกๆของข้ากำลังอยู่ในช่วงกำลังเจริญเติบโตนะ อย่าโกรธไปเลยนะ อัมยอนเด ราชาปีศาจแห่งน้ำ เดี๋ยวก่อนนะ เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โรเอลิน เรารู้ใช่ไหม ว่าเพชรสมุทรได้รับการสนับสนุน เพราะถ้าเขาตัวคนเดียว เราคงจัดการเขาไปได้แล้ว แต่ถ้าเขามีหลอดผู้ยิ่งใหญ่คอยสนับสนุนอยู่ น่าจะต้องเป็นปัญหาแน่ แล้วจู่ๆข้าก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เจ้าวัลเลอร์ เปรียบเสมือนดาวหางที่ปรากฏขึ้นอย่างฉับพลัน ชวาเซอร์ทอยเฟล มังกรปีศาจแห่งโกดล็อกเนอร์ มาการเรต้าแห่งวันพูกา และแม็กซิมิเลียน เจ้าชายเล็กเตอร์แห่งบาเยิร์น พลังและความแข็งแกร่งมหาศาลกำลังโคจรอยู่รอบตัวเจ้าวัลเลอร์ ไม่รู้ทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนว่าฉันกำลังกลายเป็นตัวแทนของฟิลิป โอ้ ดูเหมือนว่าเจ้าจะต้องการอย่างอื่นสินะ เงินเหรอ หรือพลัง ถ้าไม่ใช่ทั้งสองอย่างนั้น เดี๋ยวก่อนสิ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึง ฉันกำลังพูดถึงเรื่องธุรกิจต่างหากเล่า เรื่องธุรกิจงั้นเหรอ เทคโนโลยีการก่อสร้าง โปรดสนับสนุนฉันด้วยเทคโนโลยีการก่อสร้างที ฮะ แค่นั้นเองเหรอ ใช่แล้ว แต่ฉันต้องใช้มันที่อื่น ไม่ใช่ที่นี่ ที่อื่นล่ะ มังกรเป็นหวัดได้ด้วยงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก แต่ว่า <laughs> ขอบคุณนายมากนะ มันน่าตื่นเต้นจริงๆ แน่นอน ก็เราเป็นสหายสนิทกันนี่นา พอได้แล้ว มีบางอย่างที่ฉันต้องขอนาย 3 คนเลยเหรอ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย เฮ้อ โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย จะไปบุกพระราชวังมาหรือไง ไม่ใช่พระราชวังหรอก แต่เป็นที่อื่นที่อันตรายกว่านั้นอีก สรุปแล้วเจ้าจะให้สิ่งนี้กับข้าฟรีๆเลยงั้นเหรอ ก็ต้องไม่อยู่แล้วสิฟะ ฉันจะขอความช่วยเหลือจากนายในเรื่องการหาบุคลากร หาบุคลากร ด้วยทัศนคติที่ไม่ยั้งมือและไร้ยางอายของนาย ฉันคิดว่าแม้แต่ประชาชนที่นี่ก็คงยินดีที่จะลงทะเบียนกับนาย โอ้ นี่แหละของถนัดของข้าเลย ปล่อยให้ข้าจัดการเอง งั้นฉันจะปล่อยเรื่องนี้ให้เขาจัดการก็แล้วกัน ต่อไปก็คือ นายท่านครับ ข้าพบที่อยู่ของนายพลทิวลี่แล้ว โอ้ เยี่ยมมากเลยพี่เพนไฮ แล้วเขาอยู่ที่ไหนล่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่แถวไบรเทนเน็กครับ แต่ว่าข้าสงสัยว่าเขาน่าจะมีปัญหากับท่านเขาของที่นั่น มันเกี่ยวกับการที่เขาไม่ยอมอยู่ภายใต้คนอื่นหรือเปล่านะ ถ้าเป็นเขาแห่งไบเทนเน็ก ข้าพอจะรู้จักเขาอยู่บ้าง วันเพอร์กิส ชายคนนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับเราอยู่บ้าง และเขาก็เคยเข้าร่วมพิธีแต่งตั้งอัศวินของเจ้าด้วยนะ สมบูรณ์แบบ ไปกันเถอะพี่เป็นไฮ วันเพอร์กิส ฉันคงต้องไปแล้วนะ วันเลอร์ ไม่มีเวลาให้อยู่ด้วยกัน2 คนเลย ฟาบาท นี่คือคำพูดจากใจจริงของข้า การบรรลุความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ นับว่าน่าประทับใจจริงๆ ฟาบาท ข้าได้ช่วยวันเพอร์กิสให้รอดพ้นจากเงื้อมือของลิกเตอร์แล้ว อะไรนะ ข้าจะแต่งตั้งเจ้าให้เป็นอัศวิน และบ่มเพาะเจ้าให้กลายเป็นเจ้าชายอิเล็กเตอร์คนต่อไป สมกับที่คาดไว้จะยอดเยี่ยมที่สุดจริงๆ วัลเลอร์สเตฟวัลเลอร์ เฮ้อ ไม่ เฮ้อ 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 ไอ้เวรนั่น ข้าจะฆ่าเจ้า เฮ้ย ที่นี่ใช่ที่ที่ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ย ครับ ทุกคนที่มาที่นี่เพื่อพบคุณปู่ทิวลี่งั้นเหรอ ตามข้ามาสิ เดี๋ยวข้าจะพาไปเอง คุณปู่ทิวลี่ มีแขกมาเยี่ยมครับ สวัสดี ผมคือ เจ้าคงจะเป็นวันเลอร์สินะ ฮะ อ๋อ ถูกต้องครับ เหตุผลที่มาที่นี่ก็ไม่มีอะไรอื่นนอกจาก ฮ่าฮ่าฮ่าหนุ่มน้อย เทียบกับชื่อเสียงขนาดนั้นแล้ว เจ้ากลับขี้อายมากกว่าที่คิดนะ ถ้าได้เห็นอะไรแบบนี้ ใครๆก็ต้องเป็นแบบนั้นทั้งนั้นแหละ ดูให้ดี ว้าว วันนี้มีเนื้อเป็นเครื่องเคียงแล้ว บุคคลคนนี้คือตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาโยฮันเนส ฟอนทิวลี่ เขาคือตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาโยฮันเนส ฟอนทิวลี่ ฉันจะทำให้เขาเป็นของฉัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ในตำนาน ซึ่งนำทัพมหาศาล ราวกับเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์เพียงหนึ่งเดียว เขาคือผู้ที่นำมาซึ่งชัยชนะในสงครามมากมาย นับไม่ถ้วนในอดีต เขาโยฮันเนส ฟอนทิวลี่ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเขาก็เริ่มปฏิเสธข้อเสนอทุกอย่างที่เข้ามา และตำนานนั้นก็ได้เลือนหายไปตามกาลเวลา แม้กระทั่งตอนนี้ สาเหตุที่เขาหายตัวไปก็ยังคงเป็นปริศนา หลานชายของคุณสุขภาพแข็งแรงมากเลยนะครับ ใช่ เขาค่อนข้างแข็งแรงดีเลยล่ะ นายพลทิวลี่ ข้าคิดว่าข้าคงต้องไปแล้ว ดูเหมือนเขาจะไม่มีเจตนาที่จะรับฟังเลยนะครับ นายพูดถูก งั้นพวกท่านก็มาพูดจาหวานๆกับคุณปู่ทิวลี่เหมือนกันงั้นเหรอ นายพอจะรู้อะไรบ้างไหม ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ได้มาฟรีๆหรอกนะครับ อะไรเนี่ย ทำไมเจ้าถึงมาที่นี่อีก ยายครับ ดูเหมือนพวกเขาจะเป็นคนดีนะ เล่าเรื่องคุณปู่ทิวลี่พวกเขาฟังหน่อยไม่ได้เหรอ อะไรนะ เจ้าเก็บความลับเก่งหรือเปล่า แน่นอนครับ เป็นทะเลสาบที่สวยงามอะไรเช่นนี้ แผ่นดินนี้ได้รับการปกป้องโดยบรรพบุรุษของพวกเรา หลังจากเกษียณแล้ว ข้าวางแผนที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ที่นี่ เข้าใจแล้ว มันเป็นความฝันที่ดีนะ รำ ท่านแม่ นี่คือเหล้ารำที่ท่านแม่ชอบไง ปลาที่ข้าจับได้ขายได้ราคาดี ข้าก็เลยซื้อมันมาเพื่อเป็นรางวัลให้กับตัวเอง ไม่ต้องห่วง ข้าจะปกป้องดินแดนนี้เอง ท่านนายพล ท่านจะดื้อรั้นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ถึงเวลาที่ท่านต้องคืนเงินที่ท่านยืมมาแล้ว ไปให้พ้น ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราจะไม่ยอมยกดินแดนนี้ให้ใครทั้งนั้น นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกกระจอกอย่างแกจะใฝ่ฝันถึงได้ ไม่เป็นไรหรอกน่า ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม มันเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น ก่อนที่ดินแดนแห่งนี้จะตกเป็นของข้า ดังนั้นในขณะที่ข้ายังพูดจาดีๆด้วย ข้าขอแนะนำให้ท่านลองฟังดูก่อน สรุปแล้วเรื่องราวไม่ได้จบอย่างที่ข้าคิด หากนี่เป็นที่ดินที่ติดหนี้ งั้นแบบนี้ก็ง่ายขึ้นเยอะเลยไม่ใช่เหรอ เพราะไอ้เวรนั่น เจ้าชายอิเล็กเตอร์เลยไม่สนใจข้าเลยสักนิด ใช่แล้ว ข้าต้องได้ที่ดินผืนนั้นมาโดยเร็ว และนำไปถวายแด่ท่าน แย่แล้วค่ะท่านเขา จู่ๆก็มีคนบุกมาที่นี่ เจ้า วัลเลอร์สเตฟวัลเลอร์ เฮ้อ ไอ้ลูกหมาเอ้ย ทำไมถึงได้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อะไรนะ ลูกหมางั้นเหรอ ฉันไม่ได้อยู่สูงขนาดนั้น เพราะว่าโชคช่วยหรอกนะ skill การก่อกบฏแห่งจักรวรรดิเปิดใช้งาน ถ้าหากเราทั้งสองคนได้เป็นเพื่อนกัน สายตาที่องค์ชายมองนายคงจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ข้าคงต้องบอกทุกคนข้างนอกเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้ จ๊ะเอ๋ เอ๊ะ คิดดูสิ นี่คือโอกาส นายกับฉันเป็นเพื่อนสนิทกัน และฉันก็สนิทกับเจ้าชายอิเล็กเตอร์ แล้วนายคิดว่านั่นหมายความว่ายังไงล่ะพี่เป็นไฮ อย่าบอกนะ หมายความว่าท่านเขาและองค์รัชทายาทก็ต้องสนิทกันด้วยใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้ว แต่ดินแดน เราเป็นเพื่อนรักกันไม่ใช่เหรอ แต่ถ้านายแตะต้องนายพลทิวลี่ ฉันก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องตัดความสัมพันธ์กับนาย งั้นเราไปพิสูจน์มิตรภาพของเรากันเถอะ ได้สิ เอ้ย ข้าบอกไปแล้วไงว่าให้เก็บเป็นความลับ งั้นเจ้ากำลังจะบอกว่า เขาจะยอมสละที่ดินที่เขาใฝ่ฝันมานานนับหลายปีไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องแล้วครับ เพราะเราเป็นเพื่อนกัน นายก็พูดอะไรหน่อยสิ ใช่แล้ว ถูกต้องแล้ว เพื่อแลกกับการได้เป็นเพื่อนกับวัลเลอร์สเตฟวัลเลอร์ ข้าตัดสินใจแล้วที่จะสละที่ดินแห่งนี้ เพื่อนงั้นเหรอ นั่นแหละ นั่นแหละ เราเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้ว ฉันจะพูดถึงนายในทางที่ดีต่อหน้าเจ้าชายเอง เจ้าหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ คุณปู่ทิวลี่ ใช่แล้ว ไม่ต้องกังวลเรื่องที่นี่หรอก กลับมาอย่างปลอดภัยนะ ตาแก เจ้าไม่ต้องลังเลอีกต่อไปแล้ว ก็ได้ ข้าจะยอมรับคำขอของเจ้า เขาไบเทเน็กได้ถูกเพิ่มเข้าไปในรายชื่อเพื่อนแล้ว คุณได้เกณฑ์เขาโยฮันเนส ฟอนทิวลี่เข้าร่วมทีมแล้ว เจ้าบอกว่าเขาชื่อวัลเลอร์ใช่ไหม น่าสนใจแต่แผนการของเขายังตื้นเขินเกินไป ถึงอย่างนั้นเขาก็เอาชนะความยากลำบากนับไม่ถ้วนด้วยกลอุบายแบบนั้น เขาอาจจะเป็นคนที่น่าไว้ใจ ทุกคนเงียบ เยี่ยมเลย เรามาเริ่มกันเลยไหม เหล่าเทพเจ้าแห่งลิเคนเทียตัส ทุกคนอย่าเครียดกันไปเลยนะ เรามารวมตัวกันก็เพื่อพูดคุยกันอย่างไม่เป็นทางการเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป งั้นข้าขอเริ่มก่อนเลย เอาสิพูดมาได้เลย ท่านผู้นำอาร์ควิลล่า ท่านแน่ใจหรือว่าชายที่ท่านพามาวัลเลอร์สเตทวัลเลอร์นั้นปลอดภัยจริงๆ เขาเพิ่งจะทำลายผนึกไปแล้วหนึ่งอันไม่ใช่เหรอ จนถึงตอนนี้ทุกอย่างยังเป็นไปตามที่คาดไว้ไม่ต้องกังวลไป พวกเราทุกคนต่างก็เตรียมพร้อมสำหรับรับมือกับผู้พิทักษ์มนุษยชาติสักหนึ่งหรือสองคนอยู่แล้ว ไม่เป็นไรสุดท้ายแล้วพวกเรา น่าสนใจดีนี่ คิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะแค่นั่งดูอยู่เฉยๆ ตอนนี้ข้าเริ่มอยากรู้บ้างแล้วสิ เกี่ยวกับเจ้าแมลงตัวเล็กๆนั่น ที่เรียกเข้ามาที่นี่ ท่านนี่สุดยอดจริงๆ ท่านเพิ่งเป็นขุนนางได้ไม่นาน แต่ท่านก็เป็นเจ้าของดินแดนแล้ว นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ท่านนายพล ในเมื่อท่านมากับพวกเราแล้ว มันก็ถึงเวลาที่ผมจะเดินหน้าต่อ เข้าใจแล้ว แล้วกองทัพพร้อมหรือยัง ผลผลิตดีเยี่ยม ไม่ต้องห่วง เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการสรรหาบุคคลอยู่ ว่าไง นายชอบติดต่อฉันมาแบบเร่งด่วนตลอดเลยนะ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาล้อเล่นนะ เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นแล้ว เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นงั้นเหรอ เพชรสมุทรบุกเข้ามาหรือไง เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าเพชรสมุทรบุกเข้ามาจริงๆนะ ดินแดนของราชาปีศาจโรเอลิน โรเซเลน เสียงเหล่านั้นถูกกดไว้ในระดับหนึ่งแล้วครับ ดังนั้นท่านน่าจะหายใจได้สะดวกขึ้นเล็กน้อย โล่งอกไปที ท่านครับ เราได้รับข่าวจากชายผู้นั้นแล้วครับ โรเอลิน เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ใช่ ข้าสบายดี เราเกือบจะรั้งพวกเขาไว้ไม่อยู่แล้ว ข้าแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าเจ้าจะติดต่อกลับมาเร็วขนาดนี้ เจ้านี่ทำให้ข้าพูดไม่ออกเลยนะ เฮ้ย โล่งอกไปที ใครจะไปคิดแล้วว่าเพชรสมุทรจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวขนาดนี้ รู้สึกเหมือน คงมีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เธอหมายความว่าเขามีผู้ช่วยเหรอ ใช่แล้ว ถ้าข้าเข้าใจถูกนะ น่าจะเป็นยายผู้หญิงโลภมากคนนั้นแน่ๆ ใกล้ๆเมืองไลเฟลเดน ดินแดนที่ถูกยึดครอง ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ข้าคงได้หิวตายแน่ๆ เช่นเดียวกับอัญมณีที่เปล่งประกาย ทุกสิ่งล้วนมีค่า สุดท้ายแล้วพวกเจ้าทุกคนก็ต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองเช่นกัน อัมยอนเด ราชาปีศาจแห่งน้ำ พอแค่นี้ได้แล้วพวกปีศาจชั่วร้าย ท่านแม่ ท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไอ้สารเลว ข้าจะฆ่าเจ้า หยุด ดูเหมือนว่าเจ้าพอจะมีค่าอยู่บ้างนะ ดีกว่าพวกหนอนที่อยู่ภายใต้ข้าแล้วเอาแต่ทิ้งอาหารของข้าเสียอีก ข้าจะให้โอกาสเจ้าได้เป็นของข้า ข้าสัญญาว่าเจ้าจะได้รับความมั่งคั่งและความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ความมั่งคั่งและความสุข แล้วสิ่งพวกนั้นถูกสร้างขึ้นบนการเสียสละของใครกันล่ะ ข้าไม่ต้องการเรื่องไร้สาระพรรค์นั้นไอ้ปีศาจ ตายซะเถอะ ช่างโง่เขลา โง่เขลาเหลือเกิน นั่นคือทั้งหมดที่เจ้าทำได้แล้วล่ะ อัมยอนเด ไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้หญิงคนนั้นจะโผล่มาในเวลาแบบนี้ เธอเป็นใครกันแน่ อัมยอนเด จอมมารแห่งน้ำ ในบรรดาจอมมารที่ผมรู้จักทั้งหมด เธอคือคนที่เจ้าเล่ห์ที่สุด ด้วยพลังการสืบพันธุ์อันน่าสะพรึงกลัว เธอจึงเอาชนะศัตรูด้วยจำนวนที่มากมายมหาศาล และกลยุทธ์ที่เธอใช้ เธอเป็นจอมมารที่สร้างปัญหามากที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลย ท่านครับ เกิดเรื่องแล้วครับ ต้นน้ำของแม่น้ำไลน์ สิ่งสกปรกจำนวนมหาศาลกำลังถูกชะล้างลงไป ต้นน้ำของแม่น้ำไลน์เหรอ ถ้าอย่างนั้นแหล่งที่มาคือ ครับ แหล่งที่มาคือไลเฟลเดน คอนเวนวันพูก้า